สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับ Teacher รันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher รันมีเกมสนุกๆ มาฝากเด็กๆหนึ่งเกมค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า ทายซิอะไรเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพแรกนะคะ ภาพนี้เป็นผลไม้ค่ะ มีทั้งสีแดงและสีเขียว เป็นภาพอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ Apples Apples คือแอปเปิลนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นผลไม้นะคะ มีทั้งสีม่วง สีเขียว สีแดงค่ะ เวลาทานไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ Grapes Grapes องุ่นนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นผลไม้ค่ะ ลิงชอบกินด้วยนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ Bananas Bananas กล้วยนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นภาพผลไม้ค่ะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เป็นภาพอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ Strawberries Strawberries เป็นภาพสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ทายถูกกันไหมคะ ภาพต่อไป เด็กๆคุ้นไหมคะ มันคือภาพอะไรเอ่ย เด็กๆจะตอบได้ไหมนะ เฉลยค่ะ Mushrooms Mushrooms เห็ดนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นภาพผลไม้นะคะ มีผลสีแดงค่ะ รสชาติหวานอร่อยเลยค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ Cherries Cherries คือเชอร์รี่นั่นเองค่ะ ตอบถูกไหมคะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นผลไม้นะคะ มีทั้งสีแดง ชมพู สีเขียว สีส้ม ทานแล้วผิวสวยค่ะ เด็กๆคุ้นไหมคะ เฉลยค่ะ Tomatoes Tomatoes มะเขือเทศนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นผักกินหัวนะคะ หัวของเขาสีส้ม กระต่ายชอบกินค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ Carrots Carrots เป็นภาพแครอทนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตภาพนี้นะคะ คนนิยมเอาเขาไปแกะสลักในวันฮาโลวีนค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ Pumpkins Pumpkins เป็นภาพฟักทองนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นผักกินหัวค่ะ เอาไว้ใส่กับไข่เจียวอร่อยมากๆเลยนะคะ เด็กๆจะทายถูกไหมนะ เฉลยค่ะ Onions Onions เป็นภาพหัวหอมใหญ่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทายถูกกันกี่ข้อเอ่ย Teacher รัฐคิดว่าเด็กๆต้องทายถูกทุกข้อแน่ๆเลยค่ะ Teacher หวังว่าเด็กๆคงจะชอบเกมที่ Teacher รัฐนำมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ Teacher รัฐขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย